สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับแม่ผึ้งค่ะมื้อนี้แม่ผึ้งมาชวนกินอีกคือเก่าหั้นล่ะ ผัก ลาบค่ะมื้อนี้ลาบบ่ใส่เลือดค่ะใส่แต่เพี้ย สวัสดีค่ะ มากินข้าวค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับแม่ผึ้ง ลาบเลือดค่ะลาบบ่แม่นลาบเลือดดอกบ่ได้ใส่เลือด ใส่แต่เพี้ย บ่คิดอยากเลือดมื้อนี้อยากอยากแนวขมขม มาค่ะกับติ๊บข้าวน้อย ก้นหายแล้วกระติบข้าวลูกเฮ็ด ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะต้นหอม ยอดกฐินอ่อน ยอดกฐินอ่อน กับผักอีเลิศ ผักอีเลิศผักคุณเลิศ มาค่ะมากินกับแม่ผึ้งมื้อนี้คิดคิดอยากลาบ ก้อยรึลาบล่ะบ่รู้คือกันแต่ว่าใส่แต่เพี้ย อูเพี้ยสุกสุกแล้วก็ลาบ เฮ็ดคือทางบ้านทางเวียงจันทน์ทางลาวเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ค่ะ บ่ใส่เลือด มาค่ะมากินนำแม่ผึ้งมามา แซ่บแซ่บ บ่เว้าหลายดอก เนาะ มันหิวคือเก่าล่ะกินยามใดก็แซ่บล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ร้อนนิดหนึ่งนึ่งใหม่ใหม่ มาค่ะ มากินนำกัน แซ่บแซ่บคือเก่ากินยามใดก็แซ่บแนวมักเนาะ ขมอำลำ คันว่าแนวมักกินยามใดก็แซ่บล่ะค่ะ อันนี้น้ำปลาแดก เอามาจ้ำใส่ไปซั้นล่ะ บ่ได้ใส่ในลาบ <laughs> อยากแนวใดก็ เฮ็ดกินไปซั้นพี่น้องเอ้ย ขมอำลำบัดหนึ่ง ใส่ตับจักหน่อย ฝนก็คือสิตกนี่ล่ะ เป็นครึมๆแล้วค่ะฝนสิมาแล้ว หาบักพริกแกล้มก่อน ว่ามันเด็ดมาอยู่สองสามหน่วย เห็นบ่แซ่บๆ คิดอยากก็แซ่บค่ะเฮ็ดกินเนาะ เสียงลูกสาว แซ่เพียไว้ ลาบโลด <laughs> คันแม่นอั่น อยู่คือจั่งบ้านอยู่อีสานนี่ก็สิกล้ากินอยู่คักอยู่ดอกค่ะเลือดมัน ร้อยเลือดเนาะ ว่าบ้านบ้านเราแซ่บ อะไรลูก
ก่อนน้ำหน่อย
มานี่แม่เทให้มา มานี่มา มาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่
มาเทเอาตรงนี้ก็ได้ เหมือนกันลูก มา มา เทขวดใส่ขวดเร็ว มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีครับน้องรีวิวให้
น้องรีวิวอะไร
ให้กินข้าว
อ๋อ น้องรีวิวกินข้าว น้องอิ่มหรือยังคะ
น้องไม่อิ่มเลย
อ๋อ น้องไม่อิ่มเลยอ่ะ ไป ขอบคุณครับ <laughs> ตัวแสบ อย่าเขย่าเล่นนะลูกเดี๋ยวมันเปียกนะ เดี๋ยวมันหกนะคะ ดื้อดื้อลูกสาวกันเลย โรงเรียนก็ไม่ได้ไป มาจะไปฝากไปโรงเรียนกับบ่ได้เอาไป โควิด ย่านพี่น้อง ติดหลายขึ้นทุกมื้อ แซ่บๆคือเรา <laughs> นั่นดน ตับ เผ็ดดีครับ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตับตอนห้าวอย่าง เผ็ดตอนหน่อยบ่แซ่บ ไว้เท่านี้แหละค่ะ แม่ผึ้งสิไปแล้ว มาส่วนกินแล้วก็ไป คือเก่า เดิมเดิม บ่เพิ่มเติมหยัง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ่กล้าไปไสคือกันนะคะ ย้าน ไปตลาดก็ย้านอยู่ ซื้อๆแล้วก็หนีเลย ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ